สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ เมื่อครู่แอดไป ตามคนที่กักตัวนะครับโควิดนะครับ ปรากฏว่าเขาไปนอนแล้วก็ฝันว่ามีคนมาบอกตัวเลขนะครับ แต่ยังไม่สามารถเข้าไปสัมภาษณ์เขาได้นะครับ วันนี้แอดมาตามคุณสาพินนะครับ เพื่อน เอฟ ซี เชื่อหรือไม่ครับว่า คุณสาพินนะครับ งวดที่แล้ว เป็นคนที่บอก ตัวเลขนะครับ ศูนย์หนึ่งกับแอดนะครับ แต่แอดฟังแล้วไม่รู้จะลงยังไงนะครับเพราะเขาเป็นคน ฝันสั้นๆนะครับ แล้วก็เลขศูนย์หนึ่งนี่ก็ ถ้าใครจำได้ก็จะรู้ว่าเป็น เลขทะเบียนของรถแอดนะครับ วันนี้คุณสาพินเขาฝันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาฝันตัวไหนนะครับ สวัสดีครับคุณสาพิน
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ยังไงเนาะงวดที่แล้ว
ค่ะงด
ศูนย์หนึ่งเนาะ
จ้า
แอดไม่เชื่อ ทะเบียนรถเจ้าของด้วย
จ้า ฝันสั้นๆเนาะ
เออฝันสั้นไม่รู้จะลงยังไงเพื่อน เอฟซี
จ้า จ้า
อืมยังไงได้พอสมควรเนาะ
จ้าพอได้ใช้อยู่จ้า
ฝันว่ายังไงงวดที่แล้วที่ว่า
จ้าฝันว่าเอเขาบอกเลยไปเห็นเลยเจ็ดศูนย์หนึ่งเลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งสี่ใบ
อืม โอ้
แต่ไม่กลับ
ไม่กลับ
เออเสียดายจนคิดว่าตัวเอง
แต่ไปได้เอกชนเนาะ
จ้ะจ้ะได้ข้างนอก
ได้เอกชน เอ
<laughs> ได้ข้างนอก
อ ทะเบียนรถแอดเนาะเจ็ดศูนย์ก็มาแล้ว
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดนี่ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเพื่อน เอฟ ซี
จ้ะจ้ะ
อืมแล้ววันนี้เป็นยังไงมั่งคุณสาพิน
จ้ะฝันสองสามวันนั่นแหละฝัน
อืม
ฝันว่าน้าแบบแกไปบอกก็เดินเดินแกไปบอกเขาว่าเต้งบอกว่า เอเก็บลอตเตอรี่ได้ว่าน้าเก็บลอตเตอรี่ได้แกชื่อแบบเนาะ
อืม อืม จ้ะ
แบบก็บอกอย่างนี้มั้งถ้าเราฝันเนาะ
อ่า
ว่าน้าเก็บลอตเตอรี่ได้เอ ศูนย์สองหนึ่งใบ แกว่าอย่างนี้นะเออก็พากันคุยกันเศร้าเศร้าเศร้า
อ๋อ อืม
หลายคนอยู่แกเดินไปบอกเลยว่าอย่างนี้
แล้วในนั้นเห็นไหมเห็นลอตเตอรี่ไหม
จ้าเห็นเห็น
อ๋อเห็นเห็นเลขด้วย
จ้า เห็นเลขด้วยศูนย์สอง
อ๋อ
แต่ไม่เห็นในหกตัวนะเห็นแค่ศูนย์สองแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เออก็ให้เห็นแค่นั้นแหละ
ก็ถือว่าเป็นรถ
ว่าเออสงสัยมันจะออกอย่างนี้บ่
อืม
เอะใจเนาะ
อืมเนาะ
ก็ไม่แน่
ก็
ฝันสั้นๆเนาะคุยกันเจ้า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 
อืมก็สั้นเหมือนเดิมเนาะ
สั้นไม่ยาวหรอก
แต่ก็บางทีเราก็มองข้ามเนาะฝันสั้นๆชอบออก
จ้าจ้าจ้า
แล้ว คุณสาพินฝันอะไรอีกไหม
จ้าก็ฝันตอนต่องวดแหละ
อืม
ฝันว่าเอ บ้านน้ำเมาแกเขาทำจัดงานอะไรไม่รู้
อื
ไป ดูบ้านแกเห็นคนเขาเห็นอาจารย์เขาเสกอะไรอะไรไม่รู้ คนเยอะแยะเลย
อืมเหมือนมีงาน
อืม พอ จ้ะเขาเหมือนมีงานในบ้านเลย
อืม
พอมองมองไป เห็นเหมือนอาจารย์ เขาเสกอะไรไม่รู้ เอะใจเอ๊ะบ้านนี้เขาทำอะไร
อืม
พอดูไปบ้านเลขที่เขานะเอหนึ่งหนึ่งทับสอง
โอ้หนึ่งหนึ่งทับสอง
จ้ะ
อ
หนึ่งทับสือง
ม
ว่าเอ๊ะ สงสัยเขาให้เลขหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม อ๋อ
ก็เลยจำไว้เพราะว่าเราฝัน เริ่มจะเช้าแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนจริงเลยตอนนั้นอะ
อืม
แล้วมาฝันซ้ำให้อีกไอ้ที่น้าแบบแกมาบอกว่า
เนาะ
เก็บลอตเตอรี่ได้ไอ้ศูนย์สอง
อืม อืมแต่นั่นหนึ่งสองใช่ไหม
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งสองเนาะทับทับ
หนึ่งหนึ่งทับสองอย่างนี้เออมันมีมันมีทับให้เนาะ
อ๋อก็ถือว่าใกล้เคียง อืม
มันก็ไม่แน่
อืม
เลขมันสั้นๆเนาะเลขมันใกล้
อืม
ใกล้ที่ออกแล้ว
ก็ฝันแค่นี้เนาะ
จ้ะฝันแค่นี้แหละ
อืม
สั้นๆ
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับเดี๋ยวให้ คุณสาพินช่วยชูป้ายนิดนึงเผื่อเพื่อนเอฟ
จ้ะ
ซี อยากจะแคปหน้าจอไว้เนาะ
ค่ะ
เออนี่นะครับ ฝันว่าเก็บลอตเตอรี่ได้
จ้า
คือน้าเป็นคนเก็บแล้วมาบอกเนาะ
ค่ะแล้วมาบอก
อืม เลขนี้เลยนะครับเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับ
จ้ะเลขเดียวจ้ะ
อืม ก็เพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปเสี่ยงดูนะครับ หรือใครซื้อและฝันดีก็ ช่วยคอมเมนต์มาเนาะ
จ้ะ
เพื่อน เอฟ ซี จะได้รู้กันนะครับว่าเออ
ค่ะ
น่าจะตรงกับ วันเลขมงคลด้วยเนาะ
ค่ะ
อืมเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสาพินเนาะ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ คุณสาพินเป็นคนที่ฝันสั้นๆและก็ฝันออกบ่อยนะครับ
จ้ะ ค่ะ
<laughs> บางทีเรามองข้ามฝันของเขานะครับฝันง่ายๆสั้นๆแต่ชอบออกเอาวันนี้ต้องขอบคุณคุณสาพินนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ